โอ้ยนี่ละเพิ่นว่าเนาะครับ
โลโล ขอสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่มาเอาบุญร่วมกันหลายๆจังหวัด ขอโทษขออภัยจับกันขึ้นโลดมากก็ได้ <laughs> อันสิล่ำ พื้นล่ำขอนแก่นก่อนจังสิล่ำสินไส้ให้ฟังจักก่อน ก่อนสิได้ก้าวขอ ย้อนต่อเป็นคำก่อน ข้าก็วอนวานโนบนอพุทโธธรรมแก่ อันนี้หมอลำนี้ต้องมีดีคนละท่าต่างมีคู่มีบาคอยประสิทธิ์ประสาทในทำนองนั้นจังต่างกัน อาจารย์นึกว่านั้นชอบท่าทางลาวเฮียงฟังสำเนียงบทก่อนวันทนางศิลำลอง อาจารย์สอนทางกรรมเมืองอุบลคนละท่ากาฬสินธุ์มีมาจังหวะก่อนกับกรมพญาน้อยขอเติมเติม ส่วนขอนแก่นนั้นเริ่มทำน้องเก่าแบบอินตา จัดเสภาเพลงสาบนาบาพอฟังได้ สมัยไทยเจริญนี้หมอกวีชิงเด่นนิยมการละเล่น หลายสั้นต่างเสิง ตกวังหนึ่งกะสีหนึ่งเอาให้อ่อนจนพุ่งดินว่าจะสิทธิ์มีมา ถ้าแสดงลำโล อาจารย์สอนศึกษาไว้ไผ่มันเป็นบ้านบนจัดเป็นก่อนออกตัวเลี้ยงให้เห็นแย้งแห่งนิทาน จันขอนอบนอบนิ้วประนมนอบย่อฉลอง ก่อนสิจาไปตามคองปองนิทานพ่อเจ เมื่อนี้สุริสีพงผลเบยเบิกเบยเบิกตะลังไทยไพ่ตะวันโยเสียงเป็นสมีใสจ้า เมื่อนี้บานใบนานางประดับกายาจันทคูชูจินโอบใจนินมาลูบไล่สบายบางทางเขา มวยผมปากปินเก้ามานีนาดม้วนหงขนงเพี้ยนเพี้ยนเขียนกองงอนงานยอ ตุ่มหูทองนางเขียนหอยย้อยประกันพันคาสองปางท้ารูปไหลจันทะโค้งกงสี เมาลีสองไฟกำทับทิมสองท้องประดับหน้าปรางท้าทวนทับปั่นข้างแดงแฝงยอม จอมประทันประดับเมาลาวตุ่มตังกลุ่มบดงกลุ่มละติงสะปิงเต็มโกงอน สองประกอนอ่อนเกียงเฮียงใส่กำไรเขียนประดับแหวนพลอยงามใส่กุลีเทียมกอน ตั้งพระสอนางเขียนซอยมานี่โชมงมาดกระจกเฮียงขาตังนางนาสองเน้น เนตรนางใสสองแก้มคมดังตัวกวางท่วงพระทันนวลงามดังจูมทองตา สองปากพังเพียงน้อยสายเดินเหลือคอยเลื่อมแล้วว่าอยากยางบัดดางว่างเพศยายกายย้อนอ่อนละหง สมมาน้องนางเพน สียางแยงยอกา ฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ ยันเสียงใหญ่ ลุกขึ้นมาเต้นเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อนี้ เมื่อนี้พ่อจะนางกาวเร็วกาวเร็วตกแต่งแปลงกายบ่าวแหวนมาสวมกระใสมือเส้นก่อยซอยเส้นเสียพื้นที่มีเอวได้เอวลาดเมาเต่าเหลี่ยมเลือดไหลสุดเกียกแก้วแล้วก็ใส่แหวนคำธรรมลงมาสวมกระใสมือเส้นก่อยนาดีเลวลงปางใหญ่ยังนาดีเลวลงปางใหญ่ยังน้ำเสด็จตวนถ่ายงามย่อยดังเขียนย้ำเจ้าพี่เสียแจ้งเราลาดลมหัวย้ำเสด็จลงมาตั้งแต่เด่นเมืองฝ่ายสองที่บาท่าเท่าบาท่าเท่าถ้วยสมเสมอเผาย้ำเสด็จดวนถ่ายเดินใหญ่ยังเสียงเร็วดังเท่าเข้าไปสู่หอปางสอกำนางคนสวยอละน้อยถวยยา นางก้าวเลี้ยว นั่งก้าวแล้วตกแต่งแปลงไก่ละผู้ไรละพาดป่าคงทองกวางพองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงมองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงละผู้ท่านหยาดเงิน หยาดเงินยามหน่อยหนึ่งกายกดเจ้าทวงเรียบเราดันเราก็กระเดาลิ้นทางกระบางเมืองมันเดือทางถึงทางใจก็ไปเป็นบอก ดอนสารน้อยใหญ่กวางหลวงขันลันเขาได้ เย็นได้ได้ยินเสียงแขกเจ้ากะว่าวอนวอนเสียงเป็นสำเนียงเพลงสับเราละงมดังกองโอ ลูกฉันละชอบทำเลือกขนาโอลูกฉันละชอบทำเลือกขนาไม่มีคู่วิวาทก็น้ำตาไหลเผาฉันเป็นสาวนี่ฉันนั่งหัวใจ เสียงเล่ไหลหลีกร้องละงมทำให้ฉันน้ำตมละกลุ่มคมเลือกขนากาเราห้องเสียงวอนมีวอนกะซ้อนนานี่ อาภัยเลี้ยงลำไม่ผู้ตนต่ำลำสูงมีงงยามหนาป่ากลางลาน ฉันกลัวตัวน้องนี่น้องเกี่ยวก็ไม่มีใครเกี่ยวคิดอยากมาเป็นแฟนคิดไปนั่นลำบากเพื่อแสนถ้าก็อยากเป็นแฟนเถินมีมาจับจองได้แต่มองดูเดือนดาวเด่น ได้แต่มองดูเดือนดาวเด่นพระจันทร์วันเพ็ญสวยเด่นงามตา รักกับใครไม่สบายคณะองค์พระเทพเทวายังไม่เห็นใจเลยเสยส้มดาวกลางไพ่ส่งเทียนจังว่าเสียงโอ้ห้องดังกองกองไพ่หิวกองตอนตับเต้าสะเดาอ่านกับพระนางเนียนเลาะเลียพระนางหินเคย ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงเคียนดังกับว่าคืน
บัดขึ้นเวทีใส่ไม้ขั้นเท่าบัดฟ้อนบัดทิมไม้ขั้นเท่า เอารอสักครู่ครับรอสักครู่
โฮมดีแล้วล่ะบาดนี้บ่เป็นตาตายปานใดดอก <laughs> แต่ยี่เหลียวออกแดดโว้ย หันใจบ่ท่วม ล่ำสินไส้ให้ฟังจากตอน เป็นกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำสินไส้ บ้านห้วยวาตำบลโนนคองจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะ บัดนี้ จากเก้ากำพอที่ ยานกาแกนเนาอยู่แดนโลกกวางสวรรค์ฝ่าโมหินสิได้กลับเต้าปีนลงสู่เมืองมนุษย์เพราะว่าบทบุญกรรมส่วนสิลงท้ายเพื่อน ก็บ่ฝืนคำใดวิสัยของโลกลุ่มสู่โมเทพทวนไทยก็คือแท้ดังเดียว มันนักแสนอยากเลี้ยวเที่ยวทวงโลกาวาสนาไผมีจึงได้คล้องเมืองฟ้า พ่อเมื่อว่าโยตองสามเผาห่อเวินลมพัดเวินหอบบูมสามเท้าสิดวนลงนี่นา เจ้ากระลาดเลี้ยงไตเมืองซื้อเปียงจันแย่งนครหลวงเจ้าทองทะเลดูจอง แล้วก็มองดูหน้าดาราเคลื่อนที่ถึงยามดีเลือกลำกันสามเท้าก็หินตอง มองเห็นเปียดพี่น้องนอนความเตียงทองพากันมองแลเหลียวกะเบิงนางบุญลำ ไผสิเป็นยิ่งคำสมควรสิเป็นแม่ปรารถนาเพียกวางเล้าเข้าเพิงเย็น นับแต่ไต่ลุมฝ่าเที่ยวท้องสงสารและเคยได้เป็นมารดากะสัวเข้ามาเดียว สมสลาวแนวเสียบาบุญสองอ่อนคือสินใจทวนเท่าและกับน้องนอสัง เท่าก็เข้าอยู่ยังทองเมียนางนุ่นส่วนที่องสามและเกิดดอมเมียเขา ซื้อว่าจันท่าเงามาเฮสีเมียใหญ่สีหัวบ่าเบาทักขนเอาทองมอมพนัง มันนักเป็นเลือกลำเดียนแปดวันเพ็ญฤดูฝนลิ้นตกกะลังลงเลียนยอ ยุติกาก่อนบ้านเทวบุตรลงเกิดขั้นว่าแล้วทอนี้ฟังเลียงว่าไม่มา แม่เอ๋ย ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้น้ำไปจ้าน้ำน้ำดื่ม เอาเนี่ย